อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการเปิดกล่องของเล่นครับที่อยู่ตรงกลางนี้คือเจ้า turtle นะครับ เป็นเจ้าเต่านะครับจากท้องทะเลลึก <laughs> เปิดซิตรงนี้นะครับ เอ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ
Okay.
มันบ
Turtle.
อกชนถอยนะครับระบบชนถอย นี่ Ladybug Turtle นี่ไปพักครับ อันนี้มาดูบ้าง Dinosaur
Tyrannosaurus.
นี่ก็ Dinosaur เหมือนกัน
Parasaurolophus.
นี่ก็ pikachu
Pikachu, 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 Pikachu.
เป็น pikachu เป็นอะไรกระรอกเหรอ Zebra
Okay.
Horse.
Horse ม้า แล้วก็นี่ Crow
Cow.
วัว แล้วนี่ pikachu อีกตัวหนึ่ง เป็นคู่กัน อันนี้แบบออกแนวน่ารักม้าโพนี่
Okay.
จะวิ่งช้าๆหน่อยเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงแต่เวลาอยู่เฉยๆแล้วมีแรง วันนี้ dinosaur สีชมพูกับสีม่วง โอเคประมาณนี้นะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย